ปี 2022 เป็นปีที่เลวร้ายที่สุดสำหรับเศรษฐกิจการเงินของสปป.ลาว แล้วปี 2023 เศรษฐกิจการเงินของสปป.ลาวจะดีขึ้นหรือบ่ นักวิเคราะห์ที่มองโลกในแง่ดีเบิ่งว่ายังบ่สดใส ในวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2022 สำนักข่าวเอเชียไทม์รายงานว่าท่านโทฮิโร่ นิชิซาวะ อาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยโตเกียว และเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับรัฐบาลลาวกล่าวว่าเศรษฐกิจการเงินของสปป.ลาวจะยังบ่ฟื้นโตเป็นปกติ แต่ปัญหาที่หนักหน่วงแม่นได้จบลงแล้ว ยกเว้นแต่จะมีสิ่งที่บ่คาดคิดเกิดขึ้น ในระหว่างปี 2010 เศรษฐกิจลาวเคยขยายโตอยู่ในระดับ 6-8% แต่ในปี 2022 ธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจลาวจะมีการขยายโตอยู่ในระดับ 2.5% อย่างใดก็ตาม ท่านสอนไซสีพันดอน รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าทีมเศรษฐกิจในรัฐบาลของท่านพันคำ วิภาวัน รายงานในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2022 ในสภาแห่งชาติตอนหนึ่งว่า ผลสำเร็จโตจริงจากการจัดตั้งปฏิบัติวาระแห่งชาติเห็นได้ว่าใน9 เดือนที่ผ่านมาเศรษฐกิจลาวมีการขยายโตในอัตราที่สูงกว่า 4% และคาดว่าเมื่อจบปี 2022 เศรษฐกิจลาวจะขยายโตหลายกว่าเป้าที่กำหนดไว้ 4.4% ในต้นเดือนธันวาคม ปี 2022 ศูนย์สถิติแห่งชาติภายใต้กระทรวงแผนการและการลงทุนของสปป.ลาวรายงานว่าอัตราเงินเฟ้อลาวประจำเดือนพฤศจิกาปี 2022 ได้ปรับตัวจาก 36.7% ในเดือนตุลาเพิ่มขึ้นมาเป็น 38.5% ในเดือนพฤศจิกาปี 2022 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาสินค้าจำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเสบียงอาหาร เครื่องดื่มที่บ่มีแอลกอฮอล์ได้ปรับราคาเพิ่มขึ้นเกือบ 43% ส่วนน้ำมันเชื้อไฟราคาได้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 83.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาสำหรับสถานการณ์เงินกีบลาว ธนาคารโลกรายงานในวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2022 ว่านับตั้งแต่เดือนมังกรหาเดือนตุลาปี 2022 เงินกีบลาวเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงแล้ว 68% ปัญหาเหล่านี้เฮ็ดให้ความทุกข์จนในสปป.ลาวเพิ่มสูงขึ้นในปี 2023 ธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจลาวจะขยายโตประมาณ 3.8% ส่วนธนาคารพัฒนาเอเชียหรือธนาคาร ADB คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจลาวจะขยายโตอยู่ในระดับ 3.5% แต่คาดการณ์นี้แม้จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าสปป.ลาวจะต้องได้รับการเลื่อนชำระหนี้จากเจ้าหนี้รายใหญ่อย่างประเทศจีนบัญหาการชำระหนี้สำนักข่าวเอเชียไทม์รายงานว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่ารัฐบาลจีนจะบ่ปล่อยให้พันธมิตรที่ภักดีอย่างสปป.ลาวต้องเผชิญกับปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ ທ່ານ สอนไซ สีพันดอน หัวหน้าทีมเศรษฐกิจในรัฐบาลของท่านพันคำ วิภาวัน รายงานในวันที่ 8 ธันวา ปี 2022 ในสภาแห่งชาติตอนหนึ่งว่า รัฐบาลกำลังเร่งเจรจาขอเลื่อนชำระหนี้กับบรรดาเจ้าหนี้ และกำลังระดมแหล่งทุนจำนวนหนึ่งเพื่อปฏิบัติตามข้อผูกพันสัญญากับบรรดาเจ้าหนี้ และในระยะที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้มีความพยายามอย่างสูงในการชำระสะสางหนี้สินต่างประเทศให้ทันตามกำหนดเวลาเพื่อบ่ให้สปป.ลาวตกเป็นประเทศที่ผิดนัดชำระหนี้ ก่อนหน้านี้ในวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2022 ท่านบุญโจม อุบลประเสริฐ รัฐมนตรีกระทรวงการเงินของสปป.ลาวก็ได้รายงานในสภาแห่งชาติเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินที่สปป.ลาวกำลังเผชิญอยู่ว่าหนี้สาธารณะกำลังสร้างความยุ่งยากให้กับรัฐบาล นับตั้งแต่ปีนี้จนไปฮอดปี 2025 สปป.ลาวต้องหาเงินไปชำระคืนเจ้าหนี้สูงถึง 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สถานการณ์เศรษฐกิจลาวจะเป็นแนวใดในปี 2023 ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือธนาคาร ADB รายงานในวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2022 ที่ผ่านมาว่าพลังงานและอาหารที่มีราคาแพงยังเป็นปัจจัยสำคัญเฮ็ดให้หลายประเทศในเอเชียแปซิฟิกต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อ โดยในปี 2022 ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือธนาคาร ADB คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาวโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 20% และในปี 2023 แม้จะลดลงอยู่ในระดับเฉลี่ยเกือบ 10% ส่วนการขยายตัวของเศรษฐกิจลาวในปี 2023 ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือธนาคาร ADB คาดการณ์ว่าจะมีการขยายตัวอยู่ในระดับ 3.5% ลดลงจากคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่ได้คาดการณ์ว่าจะมีการขยายตัวอยู่ในระดับ 3.7% เกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจลาวในปี 2023 ท่านโซโนมิ ทานากะ ผู้อำนวยการธนาคารพัฒนาเอเชียที่ประจำอยู่สปป.ลาวรายงานว่าในปี 2023 สปป.ลาวยังจะต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อเพราะธนาคารกลางของหลายประเทศมีนโยบายเข้มงวดด้านการเงินซึ่งจะเฮ็ดให้เงินกีบลาวอ่อนค่าลงไปอีก ท่านกล่าวอีกว่าบัญหานี้สำคัญภาคส่วนเกี่ยวข้องแม้จะต้องพยายามร่วมมือกันแก้ไขผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องราคาอาหารราคาน้ำมันเชื้อไฟเพราะประชาชนผู้มีรายได้น้อยแม้จะได้รับผลกระทบ ส่วนท่านอเล็ก เคเมอร์ผู้จัดการธนาคารโลกที่ประจำอยู่ในสปป.ลาวให้ความเห็นเกี่ยวกับปัญหาเงินเฟ้อในสปป.ลาวว่าราคาสินค้าในสปป.ลาวมีการปรับขึ้นไวกว่าประเทศอื่นในกลุ่มอาเซียนจากปรากฏการณ์นี้ภาคส่วนเกี่ยวข้องแม้จะต้องสอกหาสาเหตุอยู่ภายในประเทศหลายกว่าการมองปัจจัยที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ເພື່ອເປັນການຊ່ວຍເຮັດໃຫ້ຖານະການເງິນຂອງສປປ ລາວ ມີສະຖຽນລະພາບດີຂຶ້ນ, ທະນາຄານໂລກໄດ້ແນະນຳມາດຕະການສຳຄັນຫຼາຍຢ່າງໃຫ້ກັບສປປ ລາວນຳໄປແກ້ໄຂ ແລະບາງມາດຕະການລັດຖະບານລາວກໍກຳລັງດຳເນີນການ, ຕົວຢ່າງເຊັ່ນ ມາດຕະການເພີ່ມລາຍໄດ້ຈາກການທົບທວນນະໂຍບາຍຍົກເວັ້ນພາສີ. ໂດຍໃນກອງປະຊຸມສະພາແຫ່ງຊາດ, ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ຫົວໜ້າທີມເສດຖະກິດໃນລັດຖະບານຂອງທ່ານ ພັນຄຳ ວິພາວັນ ລາຍງານໃນສະພາຕອນໜຶ່ງວ່າ ລັດຖະບານສາມາດເກັບລາຍຮັບໄດ້ເກີນແຜນ 15% ມີມູນຄ່າປະມານ 32,447 ພັນລ້ານກີບ, ເຊິ່ງຄິດເປັນ 15.28% ຂອງ GDP. ນອກຈາກນີ້ ທະນາຄານໂລກຍັງໄດ້ແນະນຳໃຫ້ສປປ ລາວຄວບຄຸມການໃຊ້ຈ່າຍເງິນງົບປະມານຂອງລັດຖະບານໃຫ້ມີປະສິດທິພາບ, ແນະນຳໃຫ້ລັດຖະບານລາວເລັ່ງເຈລະຈາປັບໂຄງສ້າງໜີ້ກັບບັນດາເຈົ້າໜີ້, ແນະນຳໃຫ້ລັດຖະບານສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃຫ້ກັບທະນາຄານດ້ວຍການໃຊ້ນິຕິກຳ ແລະຕ້ອງເລັ່ງປະຕິຮູບບັນດາລັດວິສາຫະກິດ. ແລະໃນວັນທີ 30 ທັນວາ ປີ 2022 ພາຍຫຼັງທີ່ສະພາແຫ່ງຊາດຂອງສປປ ລາວ ໄດ້ມີມະຕິຮັບຮອງເອົາທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ຂຶ້ນເປັນນາຍົກລັດຖະມົນຕີແທນທ່ານ ພັນຄຳ ວິພາວັນ. ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ກໍໄດ້ຂຶ້ນກ່າວຮັບຕຳແໜ່ງ ແລະໃຫ້ຄຳໝັ້ນສັນຍາປະຕິຍານຕົນໃນຖານະເປັນຫົວໜ້າລັດຖະບານແຫ່ງສປປ ລາວ ໃນຕອນໜຶ່ງວ່າ.
ສືບຕໍ່ເພີ່ມທະວີຄຸ້ມຄອງເສດຖະກິດມະຫາພາກໃຫ້ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງ ດ້ວຍຫຼາຍມາດຕະການ, ຫຼາຍຮູບແບບ, ຫຼາຍວິທີການທີ່ສອດຄ່ອງກັບສະພາບຕົວຈິງ, ລວມທັງການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດການປະຕິຮູບລັດວິສາຫະກິດ ແລະ ລະບົບການເງິນງົບປະມານ ແລະ ເງິນຕາຂອງລັດ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ເສດຖະກິດມີການຂະຫຍາຍຕົວຢ່າງມີຄຸນນະພາບ, ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງຂຶ້ນ ແລະ ຍືນຍົງ.
ສຳລັບທິດທາງການແກ້ໄຂບັນຫາເສດຖະກິດການເງິນໃນປີ 2023 ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ລາຍງານໃນສະພາແຫ່ງຊາດຕອນໜຶ່ງວ່າ.
ໃນປີ 2023 ນີ້ ທິດທາງເຮົາໄດ້ກຳນົດ 5 ທິດທາງ. ອັນທີໜຶ່ງແມ່ນການສົ່ງເສີມການຜະລິດເພື່ອທົດແທນການນຳເຂົ້າ ແລະ ເປັນສິນຄ້າສົ່ງອອກ. ຈະສືບຕໍ່ເພີ່ມທະວີການຊຸກຍູ້ການຜະລິດພືດສັດທີ່ໄດ້ເຈລະຈາສັນຍາມີຕະຫຼາດສົ່ງອອກແລ້ວນັ້ນ ໂດຍຍູ້ແຮງການຜະລິດເນາະ ຂອດການປຸງແຕ່ງຕິດພັນກັບຕະຫຼາດເນາະ ຕົວຈິງຫັ້ນ. ເລັ່ງປັບປຸງຂອດການບໍລິການ ແລະ ການປະສານງານ, ການແລກປ່ຽນເນາະ ລະຫວ່າງພາກລັດ ແລະ ເອກະຊົນ ນັບທັງຜູ້ປະກອບການຕ່າງໆ, ຊຸກຍູ້ການລົງທຶນເຂົ້າໃສ່ໂຄງລ່າງການຜະລິດພື້ນຖານກະສິກຳ ເຊັ່ນ ໂຮງງານຝຸ່ນປຸຍ, ອາຫານສັດ, ສູນແນວພັນ, ລະບົບສາງ, ໂຮງອົບ ແລະ ອື່ນໆ. ປະຕິບັດນະໂຍບາຍອຸດໜູນຮອບດ້ານໃຫ້ແກ່ຫົວໜ່ວຍການຜະລິດພາຍໃນທີ່ໄດ້ກຳນົດໄວ້ໃນລາຍການສົ່ງເສີມຜະລິດກະສິກຳເພື່ອທົດແທນ. ສອງ ການສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງດ້ານລາຍຮັບງົບປະມານ, ສືບຕໍ່ປະຕິຮູບກົນໄກການຄຸ້ມຄອງການເກັບລາຍຮັບຕາມຄຳສັ່ງ 18 ໂດຍຈະໄດ້ປະເມີນຄືນການປະຕິບັດໂຄງການທົດລອງແຮ່ທາດ ແລະ ໂຄງການທົດລອງອື່ນໆ ໂດຍສົມທຽບລະຫວ່າງລາຍຮັບທີ່ມອບພັນທະໃຫ້ງົບປະມານ ແລະ ຜົນກະທົບທີ່ເກີດຂຶ້ນ. ເພາະຜ່ານມາມັນກໍມີຫາງສຽງຈາກສັງຄົມເນາະ ວ່າເລື່ອງເສັ້ນທາງ, ວ່າເລື່ອງສິ່ງແວດລ້ອມເນາະ.
ແລະ ອື່ນໆ ພ້ອມທັງເລັ່ງທວງລາຍຮັບທີ່ໂຄງການຍັງຄ້າງຊຳລະ ແລະ ຊຸກຍູ້ໃຫ້ມີການສົ່ງອອກຫຼາຍຂຶ້ນໃນປີ 2023. ອັນທີສາມ ສົ່ງເສີມການປະຢັດຕ້ານການຟຸມເຟືອຍ, ແກ້ໄຂໜີ້ສິນ, ສືບຕໍ່ປະຕິບັດດຳລັດວ່າດ້ວຍການປະຢັດຕ້ານການຟຸມເຟືອຍ ແລະ ດຳລັດວ່າດ້ວຍລົດຂອງລັດໃຫ້ເປັນຮູບປະທຳຫຼາຍຂຶ້ນ, ສືບຕໍ່ແກ້ໄຂໜີ້ສິນໂຄງການລົງທຶນຂອງລັດໃນຮູບແບບຕ່າງໆ, ເອົາໃຈໃສ່ເປັນບຸລິມະສິດ ແລະ ເຂັ້ມງວດປະຕິບັດແຜນຊຳລະໜີ້ສິນພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດໃຫ້ໄດ້ຕາມແຜນການທີ່ກຳນົດໄວ້. ສີ່ ແມ່ນການສ້າງສະຖຽນລະພາບທາງດ້ານເງິນຕາ, ແມ່ນດຳເນີນນະໂຍບາຍເງິນຕາໃຫ້ຮັດກຸມກວ່າເກົ່າ, ໃນນັ້ນເນັ້ນໃສ່ການຄຸ້ມຄອງປະລິມານເງິນ M2, ແກ້ໄຂບັນຫາອັດຕາແລກປ່ຽນ, ອັດຕາເງິນເຟີ້ ໂດຍສຸມໃສ່ປັບປຸງນິຕິກຳຄຸ້ມຄອງເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ແລະ ບັງຄັບໃຊ້ຢ່າງເຂັ້ມງວດ. ຫ້າ ການຍົກສູງປະສິດທິພາບການຄຸ້ມຄອງລັດໂດຍກົດໝາຍ ແມ່ນສືບຕໍ່ປະຕິບັດບັນດາກົດໝາຍ ແລະ ນິຕິກຳລຸ່ມກົດໝາຍ ເພື່ອປັບປຸງ ແລະ ສະເໜີສະພາແຫ່ງຊາດຮັບຮອງ ໂດຍເລັ່ງໃສ່ປັບປຸງກົດໝາຍທີ່ຕິດພັນກັບການປະຕິບັດວາລະແຫ່ງຊາດໃນຂົງເຂດເສດຖະກິດ, ການຄ້າ, ການລົງທຶນ, ການບໍລິການ ແລະ ການທ່ອງທ່ຽວ. ສືບຕໍ່ປັບປຸງກົງຈັກໃຫ້ມີຄວາມສາມາດເພື່ອປະຕິບັດໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງບັນດາຂະແໜງການສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນໃຫ້ດີກວ່າເກົ່າ.